สวัสดีครับสวัสดี
บ
นี่
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคโอเคสวัสดีกันเองด้วยนะไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
เจอกันนาน
ครับผมไม่เจอกัน
ครับผม
มารยาทดี คือเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ pre-pro ตั้งแต่ก่อนเริ่ม
อืม
แล้วพอปิดกล้องเสร็จสักพักหนึ่งซีรีส์ก็ on แล้ว มันยังแบบมี
ใช่
feeling เหมือนเราอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่แค่ สาม เดือนอะยี่สิบสอง
เออ
ใช่
อี พี มันอยู่ด้วยกันยาวกว่านั้น
เออ
ใช่
แล้ววันหนึ่งเนี่ยจะจบแล้วจริงๆ
จะจบแล้ว
นะวันนี้คือถึงตอนจบนี้คุณน้ำตาคลออีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้อันนี้ผมพูดจริงคือ
นี่โอมเป็นคน sensitive ใช่ไหมคือนิดเดียว
ไม่คือโอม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 คิดถึง
พูดอะไรแบบเริ่มซึ้งนิดนึงเนี่ยวันนี้ผมต้องได้เห็นน้ำตาคุณนะเออ
ไม่เอา
หน้าของกูตอนดูตอนจบ <laughs> หน้าจะออกมาเป็นแบบไหนไม่ต้อง spoil เนื้อเรื่อง แต่เวลาดูตอนจบหน้าจะออกมาเป็นแบบไหน
ให้ไปตีความกันเองนะ
เป็นมีมได้เลยเชื่อผมอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> โอเค คุณไปตีความเอาเอง อันนี้ spoil ไปด้วยเออ spoil ไปในหน้านี้แล้ว
ไม่รู้
spoil ใน inner แล้วครับ
โอเคอ่ะไม่เป็นไรจะจบแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะยังไงณนนท์กับโอมเขายังไม่จบกันเขาอยู่ด้วยกันไปอีกนานเออใช่ไหมมีภาคต่อดีไหม
อ่ะ
เออจูบอะที่อยู่บนดาดฟ้าปะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเป็นไงฉากนั้นเล่นยากไหมคือคือผมไปดูมาแล้วผมแบบคุณจูบกันนานเหมือนกันนะ
ครับ
ปากณนนท์อุ้มเออเขานุ่มไหมปากนุ่มไหม
อ่ะดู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 
เออปากนุ่มไหมปากเขาดูอบอิ่มนะ
ใช่ปากเขาอิ่ม
เออ
อบอิ่มจริงนะ
อืมอืม
แล้วปากไม่แห้ง
ปากไม่แห้งเอ
ปากไม่แห้ง
อปากมา <laughs> ทำไมคือทำไม
มันอยู่ในจุดไหนวะที่มันต้องมารีวิวปากกัน
ก็เขาถามมาคุณ
ก็ถามว่าปากนุ่มไหมเอออยากรู้ไงตอนจูบอ่ะเออถ้าปากแข็งหรือว่ามีหนวดเยอะๆเนี่ยมัน
อ่า
ปากแข็งเขาจะไม่พูดออกมา
ก็ อ๋อปากแข็งคือคนไม่พูดอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
อันนี้ไม่ได้มุกเนาะ
ไม่ได้มุกอันนี้เรื่องจริง
โอเคโอเค
ครับผมนะฮะแต่ถ้าใจแข็งอะ
เขาก็ไม่รักไงพี่
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยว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 
อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักตอบคำถาม ให้ไม่ตรงคำถาม
ผม
งานอดิเรกที่ชอบทำ
นาฬิกาพี่สวยมาก
อยากไปเที่ยวที่ไหน
โอ้ยแกเห็นดูเขียนนั้นอยู่
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องตัดครับพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องครับตัดครับ วันนี้จะนอนกี่โมง
ผมอยากกลับบ้าน
ให้ให้อันนี้ให้นะ
ไม่กลับมา
ให้
ดีดี
กีฬาที่ชอบเล่น
ดูขี้มูกผมไหมพี่
ณนนท์น่ารักไหม
น่ารักโอ้ย
เอ้ยอันนี้ตอบตรงคำถามถือว่าไม่ได้
หมดยัง
หมดแล้ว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 อันสุดท้ายได้ได้ได้
โอเค
แม่ณนนท์ณนนท์น่ารักไหมน่ารัก สู่ขิด โอเค
ผมบอกเลยนะจังหวะเมื่อกี้มีมมีมแน่ๆ
เกมนี้นะครับณนนท์ชนะไป
เอาจริงป่ะผมยังไม่ได้ฟังคำถามเลยว่าเมื่อกี้ถามอะไรบ้างผมไม่ได้ยินเลยเลย
ใช่คุณคุณคิดแต่คำตอบ
เออใช่คือคุณไม่ฟังคำถามไงแต่ผมฟังคำถามไง
ผมไม่ได้คำตอบ เอออย่าอย่า
นึกออกมันเลยมันเลยคำตอบมันเลยแบบ
คอยตามคอยตามคอยตาม
เออเออ
เออคำตอบมันเลยแบบ
มีคำถามว่าอะไรผม
แล้วเขา
พัน
ไม่รู้
เขาเขาแบบว่าเขาอันนี้ไม่ได้อดใจไม่ไหวไงณนนท์น่ารักไหมเขาจะไปตอบอย่างอื่นไม่ได้เขาต้องตอบว่า
พอแล้ว
ขยี้เก่งขยี้เก่ง
โอเค โอเคนนนท์ เฮ้ยเอ้ยดนตรีจบแล้วเหรออ๋อ เฮ้ยเรียบร้อย ทำท่าแอปเบลสามท่า อ่าณนนท์ครับกล้องครับเตรียมมีมนี้ไว้เลยซ้ำแอปเบลนี่ สองสามอ่ะท่าที่สองหนึ่งสองสาม ท่าที่สามหนึ่งสองสามแอปเบล โอเค ให้เรียบร้อย ณนนท์โดนอีกแล้วคุณเป็นไรคุณชอบตามเขา
ไม่รู้ผมไวไงไม่รู้ว่ามันมันแบบมันรู้สึกว่ามัน
อ่ะ มันรู้สึกว่ามันพยัก
เออมันรู้สึกมันต้องทำอ่ะมันต้องทำตามอ่ะ
เออเออ
แล้วแล้วมันโดนอย่างนี้สองรอบนะ
เออเออกวักเรียกไม่ได้คนนี้บอกความลับที่ไม่เคยบอกอีกฝ่าย
เออ ผมดูดิวไปด้วยกันสามรอบ โอ้จริงเหรอขอบคุณมาก จริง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 
จริงเหรอทำไมทำไมคุณดูถึงสามรอบเลย
จริง ไม่เขาเขาได้
รอบแรกดูด้วยกันก่อน
รอบแรกดูด้วยกันแล้วคราวนี้ก็แบบว่าเหมือนเราก็แบบพอมันพอมันเข้าสตรีมมิ่งเราก็ดูอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ๋อ
เราเราเราก็แบบมันมันก็เป็นมันมันเป็นงานที่ดีอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขอบคุณ
อ่า
เพื่อนมันเพื่อนมันได้รางวัลด้วยไงเราก็เราก็ดู
เออ แล้วรอบสามเขาจ้างคนดู ไม่ใช่
<laughs> ไม่รอบสามเราก็คือคือผมเป็นคนผมเป็นคนดูหนัง
ตั้งใจ
เออนั่นนดูหนังเยอะ
เรื่องเรื่องนึงหลายรอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออนะฮะอ่ะโอเคแต่คุณแพ้ไปสองก้อนแล้วโอ้ความลับไปดูหนังที่พี่โอมเล่นสามรอบไปเลยนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ดีใจอะดีใจ
ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวเขาจะดูให้ครบยี่สิบห้ารอบ
สาธุสามรอบก็พอแล้ว
แข่งกับพวก Now You See Me โอเค
หนังหนังหนังมันแบบหนังดราม่าดูหลายรอบไม่ได้
อ๋อพอเดี๋ยวมัน
ดู
ช้ำช้ำ
อันนี้
ดูใช่มันช้ำมันช้ำ
อ่ะต่อต่อต่อมีทำท่าเซ็กซี่สามท่า
โอ้โห
พี่
เอาด
สะใจป่ะ
ี
สะใจกว่าที่สองสองอันก็ได้แล้วดิ
ทำท่าเซ็กซี่เอออืมเซ็กซี่แบบไหนแบบท่าไหนเป็นเซ็กซี่ได้บ้าง เลย
อ่ะเดี๋ยวลองดู
โอเคท่าแรกอันนี้เหมือนถ่ายปกนิตยสารใช่ไหมโอเค
ได้ลองดูลองดู
หนึ่งสองสาม โอ้ โอมโอมมันได้มากเลยอ่ะ
พี่มันเอวมันจะมัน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 
เอวเคล็ดเหรอเอวยอกเหรอ
มันมันไม่ใช่มันมัน
มันลั่น
มันลั่น เอ้
อืม
ย
อ่ะ
พี่พี่
ไอไอ
ต่อ
อันนี้หนึ่งท่าหรือสองอันนี้ท่าที่เท่าไหร่
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
สามแล้ว
โอ้คุณไปไวผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอร้องนั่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 งพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไรอ่ะคุณช่วยรีไวซ์ให้ผมหน่อย
คุณต้องคุณต้องแบบว่า
เอาไปแบบไวๆแบบ
คุณต้องแบบว่าค่อยๆให้คืออันนี้เนี่ยโจทย์นี้เขาคิดมาเพื่อให้ทุกแฟนคลับทุกคนแคป
เออ แคปให้ได้ทัน
ดังนั้นน่ะคุณต้องค่อยๆทำ
เออ
ไม่แต่เมื่อกี้เอวมันไอ้นี่จริงนะ
มัน
เอวเอวมันเอวมันจะกอกเหรอ
มันมัน เออมันจะกอกอะ
มันจะกอกเหรอ
เอวลั่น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 เออ
อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเอวลั่นเอวลั่น
เอวลั่นปัด
เออ เออเออเอ
ปัดลั่นปัด
ย
อ่ะไป
ตามได้โอเคโอเค
ผมเป็นลูกครึ่งผมผม
ลูกครึ่งอะไรพ่อเป็นไทย
พ่อเป็นไทยแม่เป็นสวิตพูดภาษาสวิตได้ด้วย
แม่ ยังไง
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดโอเคไปต่อเลยครับไปครับไม่อย่าหยุดฮะผ่านผ่านไป
มา ครับผมนะโอเคโอเค อ่ะท่าแรกหนึ่งสองสาม ท่าที่สอง สอง
อันนี้ท่าสามนี่ท่าสามนี่ท่าสามท่าสองไม่ใช่ท่านี้
นี่สามแล้วเหรอ สาม
จำไม่ได้ท่าสองทำอะไรไป
โอ้ อืม อืม
ว่าแล้วกล้องกล้องเห็นกล้องมาแผ่นลง
โอ้ อ้าว โอมจะต้องกระโดดตบห้าครั้ง
โอ้ได้
โอ้ยชิว
อันนี้สบายสบายสบายแต่เป็นตบนั่นนน
ไป
สองสองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็งว่ะ
เฮ้ย
มันเอาอีกแล้วมันตามผมอีกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ไม่ ไม่มึงต้องเข้าใจพี่เลโออยู่ตรงนี้แล้วเวลาเขาให้เขาให้แบบให้กูก็ตกใจกูก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วกูคือมันคือมันจะมันจะช้ากว่าหนึ่งบีท
เออ
มันช้ากว่าหนึ่งบีทแล้วพอมึงหันก่อนกูก็
คือกูต้องไม่คิดว่าไม่ต้องไม่มองเว้ยคือกูต้องแบบแบงแบงไว้แล้วก็
เออ
ไปมั่วๆแล้วพอกูไปมั่วๆเสร็จมึงก็ตกใจไงมึงก็เลยไปตามกูไง
ได้
ไม่แต่ว่าเขาตกใจไปทางเดียวกับที่คุณหันพอดีมันก็เรียกว่าเป็นสัญชาตญาณไม่เป็นไร
โอเค
อ่ะบอกรักอีกฝ่ายโดยไม่ใช้คำว่ารัก
โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วได้สู่ขิตกันละงานนี้ ลองคิดคำใหม่ กูอึบมึงเอ้ย อย่างเช่นอย่างเช่นใช่ไหมคุณก็จินตนาการคำมาใหม่ใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้
จะอบอัพอึบอิบอะไรก็ได้
มัน อันนั้นคือการเซ็นเซอร์คำใช่ไหม
ใช่
ว่าแบบ
ผมอึบคุณอย่างเงี้ยเอ่
จุดจุด อา
ออึบนี่คือเหมือนจุดจุดจุดเออ
อ่า แบบเหมือนแบบจะพูดแล้วอึบไว้
อึบไว้อึบไว้พูดไม่พูดเอออย่างเงี้ยคุณลองจินตนาการ
โอเค
อ่ะ
เด้อเดี๋ยวผมเป็นผู้กำกับด้วยพี่ออฟกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่าแน่นอนโอมบอกรักกันนะซีนนี้ กล้องพร้อม เสียงพร้อม Speed action
กูเห็นกูเห็นมึงยิ้มแล้วกูรู้สึกมีความสุขนะ
ปรบมือ
มันแบบ
โอเคโอเคอ่ะ บอกอะไรกับตัวละครพัด
โอเค อยากบอกพัดว่าขอบคุณพัดมากนะที่ มีช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่ให้กูได้ไปเรียนรู้มึงให้กูได้ไปรู้ว่ามึงเป็นใครมึงก็เป็นคนที่คล้ายๆกูแหละพัดเออกูก็ มีความสุขมากนะที่ได้ลองเล่นเป็นมึงที่ได้แบบเรียนรู้วิธีการคิดหรืออะไรของมึงหลายๆอย่างที่เป็นมึงมันส่งผลในชีวิตกูให้กูเปลี่ยนไปหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจความเท่คูลกากๆหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากบอกคือ คิดถึงมึงนะพัด
มีอะไรอยากจะบอกตัวละครปราณ
ยังไงก็พูดไม่หมดอ่ะ อย่างแรกมันก็ขอบคุณแหละขอบคุณปานที่ ให้ ให้ได้เป็น ตัวกลางในการ เป็นปาน ขอบคุณที่ ที่เข้ามาทำให้เป็น มนุษย์มากขึ้นทำให้เห็นมุมที่ น่ารักของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเห็นความ พาเราไป พาเราไปเข้าใจคนอื่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น พัด วัย กร อิงหรือพาหรือว่าพ่อแม่เราเองอะไรอย่างเงี้ยคนที่เชื่อใจเราให้เราเป็นปานอ่ะ ก็ คิดถึงคิดถึงปาเหมือนกันครับ
โอเค